เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่มะเหมี่ยวเลี้ยงมาเนาะเดี๋ยวจะมาบอกให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเลี้ยงแบบไหนแล้วน้องค่อนข้างที่จะนิสัยดีนะคะ น่ารัก สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับมะเหมี่ยวในช่องมะเหมี่ยวมีนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาสู่วงการทาสกระต่ายแล้วยังเกิดความสงสัยว่าเลี้ยงกระต่ายไว้ในกรงหรือว่าเลี้ยงปล่อยแบบอิสระแบบไหนดีกว่ากัน สำหรับผู้เลี้ยงที่เหมาะแก่การเลี้ยงกระต่ายในกรงจะได้แก่ผู้เลี้ยงที่มีพื้นที่จำกัด เช่น พักอาศัยอยู่ในหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์ เพราะว่าน้องกระต่ายเป็นสัตว์ฟันแทะที่แทะทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝังหน้านะคะ แล้วก็ ในหอพักเนี่ยถ้าเขามีเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา โต๊ะ ตู้เตียง ตรงนี้จะไม่เหมาะแก่การเลี้ยงปล่อยนะ เพราะว่าน้องกระต่ายอาจจะไปแทะสิ่งของพวกนี้ทำให้เฟอร์นิเจอร์ของหอพักเสียหาย ซึ่งการเลี้ยงกระต่ายในกรงก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ ข้อดีก็คือ เราจะไม่ต้องมานั่งเก็บกวาดเยอะนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา เพราะว่าในกรงเนี่ยกระต่ายสามารถ อึฉี่แล้วก็ขับถ่ายอยู่ในนั้น เราก็จะเก็บในที่ที่เดียวก็คือในกรงนะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือเราไม่ต้องมากังวลกับพวกสายชาร์จสายไฟ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ ว่าจะมีความเสียหายจากการโดนน้องกัดแทะ แต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมีข้อเสียหลักๆเลยก็คือถ้าสมมุติว่าผู้เลี้ยงเลี้ยงกระต่ายไว้ในกรงอย่างเดียว โดยที่ไม่ให้น้องออกมาเลย อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าการกักขังกระต่ายนะคะ ก็คือกระต่ายไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นไม่ได้ออกมาอะไรเลย ข้อเสียที่จะเห็นได้ชัดเลยก็คือหนึ่งกระต่ายเป็นโรคซึมเศร้า กระต่ายสามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่แต่ในกรง เป็นระยะเวลานานๆ อยู่ทุกวันทุกวันไม่ได้ออกมาวิ่งเล่น แล้วก็หลังจากเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย ข้อสองก็คือน้องระบบการขับถ่ายก็จะไม่ดี แล้วก็จะตามมาด้วยโรคท้องอืดนะคะ แล้วก็ข้อสามแผลกดทับกระต่ายที่ไม่ได้ขยับตัวเลย จะเป็นแผลกดทับที่ขานะคะ เพราะว่าเขานั่งอยู่ท่าเดียวนานๆในกรง ซึ่งข้อนี้ต้องระวัง แล้วก็กรงที่เหมาะสำหรับกระต่ายนะคะ ไม่ใช่กรงที่เล็กๆเอ่อเหมือนกระต่ายที่เขาใส่ตามตามตลาดนัดนะคะ เป็นกรงเล็กๆเนาะ อันนี้จะไม่เหมาะกับตัวน้อง เพราะน้องไม่สามารถขยับอะไรได้เลย ให้แนะนำเป็นกรงขนาดใหญ่นะคะ ยิ่งใหญ่กว่าตัวน้องเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วก็อย่าเลือกกรงที่เป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะไปกัดพลาสติก แล้วก็ อาจจะเกิดการแบบว่ากินเข้าไปอ่ะ แล้วก็จะไปทำลายระบบขับถ่ายของน้องนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง นะคะ แล้วก็อย่าใช้เป็นกรงที่เป็นกระจกค่ะ เพราะว่าน้องอาจจะหายใจไม่ออกนะคะ เป็นอันตรายมากๆ ทีนี้มาดู ข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงปล่อยนะคะ การเลี้ยงปล่อยก็คือกระต่ายจะเป็นอิสระมากๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าน้องไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้ น้องไม่สามารถฝึกน้องเข้าห้องน้ำได้นี่คือเราจะต้องเก็บ เก็บอึเก็บฉี่ทุกวัน ซึ่งเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆนะคะ แต่ว่าข้อดีข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยก็คือน้อง จะผูกพันกับเรามากขึ้น เพราะว่ากระต่ายบางตัวเนี่ยเขาจะเข้ามานอนกับเรานะคะ ให้เรากอดให้เราหอมให้เราฟัดเขาอะ เออจะเป็นอะไรที่แบบว่าความผูกพันอะจะเยอะกว่ากระต่ายที่เลี้ยงอยู่ในกรงนะคะ แล้วก็ ข้อสองก็คือ เวลาที่น้องเจ็บป่วยอ่ะเราจะเห็นได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่ากระต่ายที่เลี้ยงปล่อยอ่ะเขาจะวิ่งไปทั่ว แล้วเขาจะมาขออาหาร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาป่วยเขาจะนอนนิ่งๆอยู่จุดเดียว จุดใดจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะสังเกตได้ง่ายว่าอ๋อน้องกำลังป่วยอยู่ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฟอร์นิเจอร์ค่ะ พวกสายชาร์จสายไฟของเราเนี่ย เสี่ยงต่อการถูกทำลายมากๆเลย อันนี้ก็ต้องมาคิดดูนะคะว่าจะเลี้ยงแบบไหนดีที่สุดเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่มะเหมี่ยวเลี้ยงมาเนาะ เดี๋ยวจะมาบอกให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเลี้ยงแบบไหนแล้วน้องค่อนข้างที่จะนิสัยดีนะคะ น่ารัก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่อยากจะเอามาแบ่งปันเนาะ วันแรกที่รับน้องกระต่ายมาสิ่งที่เราควรจะมีติดมือมาด้วยก็คือกรงนะคะ กรงกรงนี่คือต้องมีมาเลย แล้วก็เน้นเป็นกรงที่ขนาดแบบว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ เป็นขนาดกลางๆเนาะสำหรับเอาสักประมาณ สองเท่าสามเท่าของตัวน้องก็ได้เพื่อให้น้องไม่อึดอัดนะคะ
เจ็ดวันแรกเราจะเลี้ยงน้องไว้ในกรงเพื่อให้น้องคุ้นชินกับพื้นที่ของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเราจะปล่อยน้องออกมาทุกวันวันละประมาณสิบห้านาที
เวลาให้อาหารเนี่ยให้เอาใส่ไว้แล้วก็ต้อนน้องเข้าไป อย่าพยายามอุ้มเข้าไปนะคะ ให้ให้ต้อนน้องอ่ะ ต้อนน้องเข้าไปกินในกรงน้องจะน้องจะจำได้ค่ะว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลากินอาหาร แล้วก็ต้องเข้าไปกินในกรงแล้วว่าน้องก็จะขับถ่ายในกรงค่ะ อันนี้ก็คือจะสามารถฝึกการขับถ่ายของน้องได้นะคะ เราก็เริ่มให้น้องออกมาอยู่ข้างนอก คือวิธีการเลี้ยงกระต่ายเนี่ยให้เริ่มจากพื้นที่ที่แคบที่สุดนะคะ ไปจนถึงแบบว่าใหญ่ที่สุด อย่าอย่าเลี้ยงแบบว่าให้น้องอยู่ในพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ แล้วเวลาเห็นเห็นผู้เลี้ยงหลายคนนะคะ ที่เวลาน้องอ่ะ คือเราเลี้ยงปล่อยใช่ไหม แล้วเวลาน้องไม่ได้ดังใจอ่ะ จับน้องไปขังในกรง ผลที่ได้ก็คือกระต่ายอ่ะเขาจะ พยายาม คือใครเคยเลี้ยงไหมแบบว่ากระต่ายพยายามที่จะกัดกรงแล้วก็ไม่ยอมอยู่ในกรงอะค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของเขาอะเขาเคยอยู่ในที่ที่ใหญ่มาก่อน แล้วก็ไปไปมามาโมโหก็จับเขาเพื่อจะดัดนิสัยอะขอบอกเลยค่ะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆ แล้วก็ไม่สามารถจะฝึกน้องได้ด้วยวิธีนี้นะคะ กระต่ายเขาจะต่อต้าน วิธีที่ถูกต้องก็คือให้เราค่อยๆเริ่มจาก บริเวณที่แคบที่สุดนะคะ ให้น้องอยู่ในกรง เริ่มตั้งแต่อยู่ในกรงเนาะ แล้วก็ ค่อยๆขยายพื้นที่ วิธีการเลี้ยงอีกแบบหนึ่งที่จะพูดถึงนะคะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะ ก็คือการเลี้ยงน้องไว้ในคอกนั่นเอง เราจะซื้อคอกมาไว้ให้น้องนะคะ เป็นคอกไม้ก็ได้ แล้วก็คอกที่ดีที่สุดก็คือ คอกที่ใหญ่กว่าตัวน้องนะคะ ใหญ่กว่ากรง ก็คืออาจจะเป็นคอกสองคอกมาต่อกัน แล้วก็ให้น้องเข้าไปอยู่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำ มี ขวดน้ำ แล้วก็ใส่ไว้เหมือนในกรงทุกอย่างอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่าการเลี้ยงในคอกเนี่ย ข้อดีก็คือน้องจะไม่อึดอัดจนเกินไปนะคะ เพราะน้องสามารถวิ่งเล่นได้ มีพื้นที่เยอะกว่าอยู่ในกรงแน่นอน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็จะเก็บแค่ภายในบริเวณคอก ไม่ต้องออกมาเก็บข้างนอกนะคะ ที่น้องจะอึฉี่เรี่ยราดไว้เนาะ ก็คือเราจะเก็บอยู่แค่ภายในบริเวณคอก แล้วก็ทำความสะอาดในนั้น คอกที่ดีก็ควรจะมีเป็นเหมือนโพรงไม้ไว้ให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยเขาชอบที่จะหลบมุม แล้วก็อยู่ในที่ที่ค่อนข้างจะมีอะไรอะเขาเรียกว่ามีเหมือนพื้นที่กำบังตัวเขาอะกระต่ายเขาจะชอบเข้าไปหลบนะคะ กระต่ายไม่ชอบนอนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีอะไรกำบังนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยนั่นเอง ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงเป็นแบบไหนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย